รูปแบบการฝึกเวทเทรนนิ่งแบบไหนที่เหมาะกับสายธรรมชาติมากที่สุดครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project กันนะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาบอกถึงรูปแบบของการฝึกเวทเทรนนิ่งสำหรับสายธรรมชาติครับ ที่จะทำให้สายเนี้ยนะครับผมสายที่แบบไม่ต้องการใช้ของที่เป็นศาสตร์มืดหรือศาสตร์สีเทานะครับผมสามารถที่จะทำให้กล้ามเนื้อเติบโตขึ้นได้อย่างเต็มที่แล้วก็สวยงาม ไม่แพ้คนที่ใช้ยาเลยต้องบอกอย่างนี้เลยครับผมนะครับจริงๆเนี่ยมันมีวลีที่แบบเราใช้แซวกันครับผมสำหรับคนที่ใช้ยานะครับบางทีเนี่ยคือใช้แบบโหใช้หูดับตับไหม้ใช้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นครับแต่ก็โดนสายธรรมชาติทักว่าเหมือนแบบ กล้ามสวยดีนะอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วเขาบอกว่าก็ผมใช้ตัวนั้นตัวนี้ครับผมมันก็จะมีคำที่อยู่ในใจเราคือเฮ้ย อันนี้มึงใช้แล้วเหรออะไรเงี้ยนะครับผมคือเนื่องจากว่าคนที่ใช้ยาน่ะหลายๆคนครับผมนะครับมีระบบการฝึกแล้วก็การกินที่แย่นะครับผมแล้วเขาก็หวังพึ่งแค่ยาอย่างเดียวครับมันก็เลยทำให้เขามีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่แย่กว่าคนที่เป็นสายธรรมชาติ มีให้เห็นเยอะมากผมบอกเลยครับผมดังนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดีสำหรับสายธรรมชาติที่จะสามารถเอาชนะสายกล้ามที่พึ่งแต่ยาอย่างเดียวได้นะครับผมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังกันครับแต่ก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาแล้วครับผมต้องขอขอบคุณทาง Homefittools ที่เป็นผู้สนับสนุนให้กับทางช่อง Six Pack Project มาโดยตลอดครับถ้าวันนี้คุณสนใจที่เลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายมาไว้ที่บ้านที่มีคุณภาพสูงราคาย่อมเยาและมีบริการหลังการขายที่สุดยอดครับที่ Home Fit 2 มีอุปกรณ์ให้คุณเลือกสรรมากมายครับไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งจักรยาน Smith Machine หรืออุปกรณ์ free weight ในการสร้างกล้ามเนื้อและอื่นๆอีกมากมายครับผมที่พิเศษไปกว่านั้นเพียงแค่คุณแคปหน้าจอตอนนี้ไว้และพิมพ์คำว่าโค้ชปูแนนส่งไปหาทาง Home Fit 2 คุณจะได้รับส่วนลดพิเศษในการเลือกซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นเลยครับจากทาง Home Fit 2ครับผมสำหรับผมแล้วครับ Home Fit 2 ถือเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งด้านอุปกรณ์การออกกำลังกายที่โค้ชปูแนนไว้ใจ ถ้าวันนี้คุณสนใจที่จะเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายจากทาง Home Fit 2 ผมได้ทำลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วครับ มาทีนี้เรามาคุยกันเรื่องของ Training Split หรือว่ารูปแบบของการฝึก Weight Training ที่สายธรรมชาติฝึกแล้วจะได้ผลดีที่สุดนะครับผมจริงๆเนี่ยมันก็คือเป็นรูปแบบมาตรฐานแหละนะครับที่เราใช้กันครับผมนะครับแต่ต้องทำความเข้าใจร่างกายของสายธรรมชาติก่อนว่าเมื่อร่างกายของเราไม่มียานะครับผมการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อจะทำได้ช้ากว่าคนที่ใช้ยาครับจริงๆคนที่ใช้ยาเนี่ยมี benefit หลักๆหนึ่งอย่างที่ทำให้เขามีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่เร็วมากได้นะครับนั่นคือความสามารถในการที่ร่างกายมีการสังเคราะห์โปรตีนแล้วก็สามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนปกติที่ไม่ใช้ของนั่นเองครับผมส่วนเรื่องของแรงเรื่องของพละกำลังอะไรพวกนี้ก็มีส่วนช่วยครับผมนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามครับสายธรรมชาติก็สามารถมีการเติบโตของกล้ามเนื้อได้ดี ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าร่างกายฟื้นตัวได้ดีใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับผมโดยปกติแล้วร่างกายจะใช้เวลาในการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อครับอยู่ที่ประมาณ 48 ชั่วโมงครับและร่างกายจะมีการสังเคราะห์โปรตีนคือมีความสามารถในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะครับ 4 ชั่วโมงหลังจากที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งเสร็จไปแล้วนะครับผมไหลไปจนกระทั่งถึงชั่วโมงที่ 36 และ 48 ชั่วโมงครับดังนั้นนะครับ 48 ชั่วโมงถือว่าเป็น sweet spot ในการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมีการเติบโตที่ดีนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปฝึกซ้ำไปฝึกขยี้เนี่ยในบางกรณีเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการที่ทำให้ร่างกายมี fatigue หรือว่ามีความอ่อนล้ามากเกินไปนั่นเองครับดังนั้นผมบอกเลยว่าถ้าวันนี้คุณเป็นสายธรรมชาติแล้วไม่อยากจะยุ่งกับของ ผมบอกเลยว่า คุณจะต้องรู้ว่าร่างกายของคุณฟื้นตัวได้ดีในช่วงระยะเวลาไหน ซึ่งผมบอกเลยว่าใช้เวลา 2 วันครับผมนะครับนั่นคือ 48 ชั่วโมงนะครับทีนี้นะครับผมเราก็มาย้อนดูในเรื่องของระบบการฝึกของเราครับผมคนที่อยากจะมีกล้ามเนื้อที่เติบโตเร็วนะครับสำหรับสายธรรมชาตินะครับนั่นก็คือเราจะต้องใช้ frequency หรือว่าความถี่ในการฝึกให้มากเพียงพอที่ทำให้กล้ามเนื้อมีการถูกกระตุ้นในได้มากเพียงพอในแต่ละสัปดาห์ครับผมนะครับในที่นี้คือ จำนวนครั้งที่คุณควรต้องฝึกต่อสัปดาห์ต่อกลุ่มกล้ามเนื้อนะครับคืออยู่ที่อย่างน้อย 2 ครั้งต่อสัปดาห์ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะพัฒนากล้ามเนื้ออย่างจริง ๆ จังๆครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกเพียงแค่สัปดาห์ละครั้งสำหรับกลุ่มกล้ามเนื้อเช่นถ้าเกิดคุณฝึกแบบ bro split ก็คือแบบฝึกวันจันทร์อกอังคารหลังพุธขาพฤหัสไหล่อะไรพวกนี้นะครับมันก็จะมีการกระตุ้นกล้ามเนื้อเพียงแค่ 1 ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น ซึ่งถามว่าทำให้กล้ามเนื้อโตไหมโตนะครับ แต่ว่ามันจะมีผลที่ช้ากว่าการที่เราฝึกเวทเทรนนิ่ง2ครั้งต่อสัปดาห์ หมายถึงว่าฝึกแต่ละกลุ่มกล้ามเนื้อเนี่ย2ครั้งต่อสัปดาห์ครับ เช่นฝึกอก 2 ครั้งต่อสัปดาห์ หลัง 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ขา 2 ครั้งต่อสัปดาห์ หัวไหล่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ครับ แต่ทีเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่ากล้ามเนื้อแต่ละชิ้นใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวที่ไม่เท่ากันครับยิ่งกล้ามเนื้อมัดใหญ่มากเท่าไหร่ร่างกายยิ่งใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวมากขึ้นเท่านั้นครับผมดังนั้นนะครับในหลาย ๆ กรณีเลยครับผมคนที่ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับคืออกหลังและขาเนี่ยนะครับอาจจะต้องใช้เวลาถึง 48 ชั่วโมงในการที่ทำให้ฟื้นตัว แต่ถ้าเกิดเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กเช่น biceps triceps หัวไหล่พวกนี้นะครับผมคุณใช้เวลาเพียงแค่ 24-36 ชั่วโมง ก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้ดีแล้วครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าเรารู้จังหวะของการฟื้นตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยอย่าง สุดยอดเลยแหละนะครับที่ทำให้คุณสามารถที่จะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำให้คุณมีกล้ามเนื้อที่สวยงามได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับผม ทีนี้นะครับเราย้อนไปดูตัวของ training split ก่อนก็คือตัวของระบบการฝึกของเราครับผมนะครับถ้าเราไม่ฝึก bro split แล้วมีอะไรอย่างอื่นบ้างล่ะที่ทำให้เราเติบโตได้เร็วครับผมนะครับในที่นี้ผมจะบอกเป็นแบบบอกตรงๆเลยนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยครับก็คือการฝึกแบบ push pull legs นั่นเองครับผมก็คือการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ผลักนะครับผมกลุ่มกล้ามเนื้อที่ใช้ดึง แล้วก็เป็นกลุ่มกล้ามเนื้อขาทั้งหมดนั่นเองครับผมการฝึก push pull legs นะผมระบบการฝึกนี้นะครับจะทำให้เราสามารถฝึกทุกกลุ่มกล้ามเนื้อทั่วร่างกายได้สัปดาห์ละ 2 ครั้งเลยทีเดียวครับผมนั่นคือเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อ push 1 วัน pull 1 วัน legs 1 วัน พักใช่ไหมครับแล้วก็ไปต่อ push pull legs นะครับผมนั่นก็คือถ้าเกิดว่า 7 วันเนี่ยนะครับคุณจะ มีวันพัก 1 วัน และสามารถที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ทุกกลุ่มเลยครับผมนะครับอยู่ที่ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นี่คือถือว่าเป็นระบบการฝึกที่ทำให้คุณสามารถสร้าง mass ได้ดีมากๆเลยทีเดียวครับต่อมาครับผมนะนั่นก็คือการฝึกแบบ upper lower ครับผมก็คือวันหนึ่งฝึก upper body นะครับอีกวันฝึก lower body นะครับอันนี้สำหรับคนที่แบบบ้านไกลเวลาน้อยครับคุณสามารถแบ่งออกเป็น 4 วันต่อสัปดาห์ได้นะครับนั่นก็คืออาจจะเป็นฝึก upper lower พักนะครับแล้วก็เป็น upper lower แล้วก็พักอะไรประมาณนี้นะครับก็คือจะสามารถที่จะกระจายวันฝึกได้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าการฝึก upper lower ก็ทำให้คุณสามารถสร้าง mass ได้ดีเช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ได้คือฝึก 6 วันต่อสัปดาห์ครับผมคือเป็น upper lower upper lower และ upper lower แล้วก็พักครับผมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อที่เร็วขึ้นไปอีกนะ ต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็นสายธรรมชาติครับผม training frequency หรือว่าความถี่เนี่ยนะครับ ถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของการที่ทำให้คุณมีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่รวดเร็วมากๆเลยครับ แต่มันก็จะมีระบบการฝึกอันอื่นครับผมที่ทำให้คุณสามารถเติบโตได้ดีเช่นกันครับผมนั่นคือการฝึกแบบ agonist antagonist ครับผมก็คือการฝึกกล้ามเนื้อมัดตรงข้ามกันเช่น การฝึกอกนะครับผมคู่แผ่นหลังนะครับอะไรพวกนี้นะครับผมหน้าแขนคู่หลังแขน quadriceps คู่ hamstring พวกนี้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกอกคู่ biceps หลังคู่ triceps อะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้ครับเนี่ยนะครับการฝึก agonist antagonist เนี่ยนะผมก็จะเป็นอะไรที่แบบทำให้เราสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้สัปดาห์ละอย่างน้อย 2 ครั้งเลยทีเดียวครับแต่มันก็จะมีตัวที่เด็ดกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือการฝึกแบบ full body training ก็คือการฝึกทั้งตัวนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่มีเวลาน้อยนะครับผมเช่นมีเวลาฝึก 3 ครั้งต่อสัปดาห์หรือ 4 ครั้งต่อสัปดาห์ครับคุณสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ทั่วร่างกายนะครับผม 4 ครั้งต่อสัปดาห์นี่คือผมพูดเลยว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการสร้างกล้ามเนื้อที่แบบโคตรเร็วเลยสำหรับสายธรรมชาตินะครับเนื่องจากว่าสายธรรมชาตินะครับผมมันจะมีปรากฏการณ์นี้นั่นคือภาวะ repeat bout effect นะครับนั่นคือการที่ร่างกายเรียนรู้ในการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อผมนะครับให้กลับมาเร็วขึ้นกว่าปกติ เดิมทีผมบอกไปว่ามันคือ 48 ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ในงานวิจัยพบว่า repeat bout effect สำหรับคนที่ฝึกเป็นประจำครับผมนะครับฝึกแบบมี training frequency ที่บ่อยนะครับจะมีการฟื้นตัวที่เร็วขึ้น 36-24 ชั่วโมง คือพูดง่ายๆว่าใช้เวลาเพียงแค่วันหรือวันครึ่งเนี่ยนะครับผมกล้ามเนื้อก็สามารถเติบโตแล้วก็กลับมาฟื้นตัวได้ดีดังเดิมได้แล้วครับผมเหมือนคนที่แบบเหมือนอะไรนะเป็นนักวิ่งมาราธอนใช่ไหมครับหรือว่าเป็นนักปั่นจักรยานคือเขาใช้กล้ามเนื้อ quadriceps พวกกล้ามเนื้อน่องอะไรพวกนี้นะครับทุกวันนะครับและใช้งานหนักทุกวันนะครับแต่ทำไมเขายังคงฝึกอยู่ได้ในทุกๆวัน เพราะว่าเขานะครับผม มีภาวะนี้คือภาวะ repeat bout effect นี้นี่เองครับเป็นตัวช่วยที่ทำให้เขาสามารถฟื้นตัวได้ดีมากๆนะครับในช่วงเขาเรียกว่ารอยต่อนะครับในช่วงที่เขาฟื้นตัวนะครับผมดังนั้นนะครับนอกเหนือจากเรื่องของระบบการฝึกแล้ว เรื่องของการทานอาหารให้ถึงนะครับผมในที่นี้คือได้รับสารอาหารที่มากเพียงพอครับจะเป็นหัวใจอีกหัวใจหนึ่งเลยแหละนะครับที่ทำให้คุณสามารถฟื้นตัวได้ดี แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อของคุณมันเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณมี training split ที่ดีแล้ว แต่ว่าคุณกินอาหารไม่ถึง คุณมีระบบโภชนาการที่แย่ครับผมการเติบโตของกล้ามเนื้อก็จะไม่มีคุณภาพใดๆ ดังนั้นการกิน carb โปรตีนแล้วก็ไขมันดีครับเป็นเหมือนหัวใจหลักนะครับของการที่ทำให้คุณมีการเติบโตของกล้ามเนื้อ การทำคีโต การทำ IF อาจจะต้องพักไว้ก่อนเนื่องจากว่าการกินในระบบพิเศษพวกนี้ครับผมนะครับจะเด่นในเรื่องของการลดไขมันส่วนเกินนะครับแต่ถ้าเกิดคุณต้องการสร้างกล้ามเนื้อใช่ไหมครับผมคุณต้องการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อนะครับการกระจายมื้อออกวันละ 3-4 มื้อเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่คุณจะต้องทำนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็ทำให้คุณได้รับแคลอรี่แล้วก็สารอาหารที่มากเพียงพอนั่นเองตลอดทั้งวันนั่นเองครับและอีกอย่างนึงครับผมนะนั่นก็คือเรื่องของการพักผ่อนนั่นเองครับกล้ามเนื้อโตได้มากที่สุดก็คือบนเตียงโอเคไหมครับดังนั้นนะครับผมถ้า training split ของคุณดีแล้วใช่ไหมครับคุณรู้วิธีที่จะทำให้กล้ามเนื้อโตได้เร็วแล้วใช่ไหมครับคุณกินอาหารได้ดีแล้วนะครับดังนั้นการนอนที่มากเพียงพอนะครับจะทำให้คุณมีการเติบโตของกล้ามเนื้อที่ดีมากๆเลยทีเดียวและ สุดท้ายนะผมถึงจุดจุดหนึ่งในวันวันหนึ่งครับผมจะมีคนมาทักคุณแน่ว่าพี่พี่ พี่ใช้ยาอะไรครับบอกผมหน่อยเฮ้ยไอ้น้องพี่ไม่ได้ใช้พี่สายธรรมชาติอย่ามากักอะไรเงี้ยพี่อย่ามากักไอ้เหี้ยกูธรรมชาติจริงๆอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่แบบเหมือนกล้ามสวยมากๆแล้วก็ชอบมีคนมาเข้าใจผิดว่าเราใช้ของกูไม่ได้ใช้เว้ยแต่ว่ากูฝึกดีกินดีแล้วก็นอนดีต่างหากเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับก็ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ